วันนี้นะครับเรามารีวิวรถ ToyotaHarrier นะครับหรือ RX สามร้อย สวัสดีครับ วันนี้ผมเนมนะครับจากเว็บไซต์ คลิกอาคา ดอท คอม นะครับวันนี้มาเจอกันอีกคลิปนึงนะครับอาจจะเห็นผมบ่อยเลยนะครับตอนนี้ขยันถ่ายคลิปลงรถนิดนึงนะครับพอดีตอนนี้กลัวติดโรคนะครับโรคไม่มีจะกินตอนนี้เราเจอ วิกฤตของโรคโคโรนาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมได้รับ feedback เยอะมากนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับรถครอบครัวเนาะผมเอาออกก่อนเลยดีกว่าสำหรับรถครอบครัวนะครับคือตอนนี้มีคนสนใจรถครอบครัวมาค่อนข้างเยอะจากคลิปที่แล้ว ซี เอ็กซ์ เก้า เนี่ยโอ้โหผมลงไปไม่เกินสองวันเนี่ยคนโทรมาเยอะมากแล้วสุดท้ายก็ขายแล้วดังนั้นวันนี้ผมเลยเอารถครอบครัวราคาจับต้องได้มาให้ ชาว YouTube ทุกคนนะครับมาดูโอเคไหมวันนี้นะครับเรามารีวิวรถ ToyotaHarrier นะครับหรือ RX สามร้อย หรือ จริงๆรุ่นมันเต็มๆก็คือ Toyota Harrier รุ่น AirS นะครับคือตัว สามพัน ผมต้องแนะนำอย่างนี้ก่อนถ้าทุกคนพูดถึงรถ เอส ยู วี Premium เนี่ยทุกคนต้องคิดถึงไม่ Toyota ก็ Lexus แน่นอนถูกไหมครับวันนี้ผมถือโอกาสนิดนึง วันนี้รถมือหนึ่งเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยราคา เกือบสามล้าน สามล้านกว่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เราเหลือแค่ สามแสน กว่า สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นวันนี้คุณกำเงิน สามแสน กว่าคุณได้รถ Premium เอส ยู วี ไปจอดที่บ้านแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าดูถึงโมเดลนะถ้าดูถึงรถรุ่นนี้นะครับ Toyota Harrier นี่ครับมีตั้งแต่ตอนนี้ปัจจุบันมีมาแล้วสาม gen นะครับ gen หนึ่งประมาณปี เก้าสิบ ถึงประมาณปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น gen สองนะครับ gen สองจะมีตั้งแต่ตัว สองพันสาม ถึงประมาณตัวปี สองพันสิบ ผมอธิบายก่อน gen สองเนี่ยมีอยู่ในหลายเครื่องนะครับและหลายรุ่นย่อยตัวล็อตแรกก็คือตัวนี้นะครับเราจะเป็น Toyota Harrier นะครับหรือรุ่น AirS ตัวเครื่อง สามพัน นะครับ เราจะมีรุ่นย่อยอย่างนี้ครับ Harrier เนี่ย Gen สองเนี่ยจะมีสองเครื่องอยู่สองแบบนะครับคือเครื่อง สามพัน กับเครื่อง สองพันสี่ ณยุคแรกๆเราจะออกเครื่อง สามพัน ซึ่งเครื่อง สามพัน เนี้ยก็จะมีรุ่นย่อยอีกหลายแบบนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเขาเรียกว่า Harrier RX สามร้อย AirS นะครับตัวนี้จะ top option Full Option AirS เนี่ยก็คือถุงลมซึ่งเป็นตัวที่จริงๆผมบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีมากแล้วก็ สบายมาก คนส่วนใหญ่จะรู้แล้วว่าพอเป็นพอเป็นช่วงล่างถุงลมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ สะดวกสบายในการใช้งาน แต่เนื่องจากว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยค่าซ่อมมันจะค่อนข้างแพง ดังนั้นคันนี้เป็นตัว AirS เราเปลี่ยนตัวโช้คนะครับ ไม่ใช่เป็นโช้คถุงลมนะครับ เป็นโช้คปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ กระบอกฟ้านะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่อง สามพัน เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ก็จะมีเครื่อง สามพัน ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย จี ก็คือเป็นตัวขับสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสี่นะครับ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวก minor change เนาะ หรือไม่ก็จะเป็นตัวรุ่น Gen สอง เหมือนกัน เราก็จะมีเครื่องทั้ง สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ นี้ก็จะมีขับสอง กับขับสี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมมีตัวขับสอง ขับสี่เนี่ย ผมจะอธิบายดูให้อีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้พามาดูก่อนนะครับ ภายนอกเนี่ยตัว Harrier Gen สอง เนี่ย อย่างแรกที่ให้ดูนะครับ ดูกระจังเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ของ Harrier นะครับ ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรามีการติดกล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคันไว้นะครับ อย่างที่สองตัวนี้นะครับ ดูภายนอกก่อนเนาะ ตัวนี้ตัวไฟนะครับ มันจะเป็นตัวที่มีฟังก์ชัน เอ เอฟ เอส เวลาเปิดไฟเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้อง insert ขึ้น มันจะมีภาพ มันจะมีขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ซึ่งมันสามารถเลี้ยวตามเขาเรียกนะ เลี้ยวตามวงล้อเลี้ยวของเราได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเวลาเราเวลาเราถอยจอดฝั่งซ้ายเนาะ เรามองไม่เห็น มันจะสามารถดูว่าล้อเนี้ยมันชิดกับฟุตบาท หรือมันชนอะไรหรือเปล่านะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวแม็กโรงงาน ตัวแม็กโรงงานจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ โดยรวมข้างๆนะครับ ก็จะดูค่อนข้าง luxury เนาะ ตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอก ตัวนี้มีติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ มา โอเค มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังนี้นะครับ ถ้าให้ดูจริงๆเนี่ย ผมจะบอกว่ามันมีความคลาสสิก ถ้าคนเล่น Toyota Harrier จริงๆนะครับ ไฟหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่เห็นปุ๊บ แล้วผมรู้สึกเลยว่าจำได้ว่าเป็น Toyota Harrier นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเขียนว่าเป็น Harrier นะครับ แล้วก็ตัวรุ่นจะอยู่มุมซ้ายเป็น AirS ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ จริงๆเนี่ยใน body นี้จะมีทั้งหมด สอง แบรนด์ ดูยังไงอย่างแรกนะครับ ดูโลโก้ตรงนี้ ถ้าเป็นโลโก้ Lexus ตัวนี้จะจะเขียนเป็นตัวเอ่อสามร้อย เป็นตัวรุ่น แล้วก็ภายในเนี่ยจริงๆทั้งทั้ง Harrier และ Lexus เนี่ยจะมีภายใน สอง สี แต่ส่วนใหญ่ Lexus เนี่ยจะเป็นภายในสีเบจนะครับ ซึ่ง Harrier ก็มีทั้งสีเบจและสีดำ แต่ตัวนี้เป็นภายในสีดำ จริงๆถามผมว่าต่างไหม เท่าที่ผมรู้เนี่ยจริงๆไม่ต่าง แต่เท่าที่ผมรู้ว่าถ้าเป็น body ประมาณนี้นะครับ หรือปีประมาณนี้นี่ Toyota Harrier จะออปชั่นเยอะกว่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกที่อยากให้รู้อยากให้ดูนะครับ อันนี้คือกุญแจเนาะ เมื่อกี้ผมดึงออกมานะ ถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยมันดึงขึ้นนะครับ จริงๆเขาเรียกว่าผมจำภาษาเฉพาะของมันไม่ได้ คือมันสามารถเลื่อนเลื่อนเอ่อพวงมาลัยให้ขึ้นแล้วสามารถเข้าได้ง่ายขึ้น ดูนะครับ เราเสียบกุญแจปุ๊บเนาะ อ่า มันจะกลับมาเซตในมุมที่เรา setting ไว้นะครับ ถ้าดูคันนี้นะครับ ผมขอสตาร์ทรถก่อนร้อน โอเค ถ้าดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็นภายในสีดำอันนี้จะเป็นสีดำจากโรงงานนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนาะวันนี้อยากให้ดูอย่างแรกเนาะอันนี้ดูออปชันภายในแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูก่อน จะให้ดูนิดนึงนะครับ ถามว่าตัวพวงมาลัยเป็นไงบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัว AirS เนาะ สังเกตหนึ่ง AirS เนี่ยจะมีฟังก์ชันอะไรพิเศษบ้าง อย่างแรกนะครับ ตรงพวงมาลัยเนาะจะเป็น multi function จริง ๆ มีตัวรุ่นย่อยเยอะนะครับ บางคันก็จะมีสามารถเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน พวงมาลัยได้เพิ่มตรงนี้อีกนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนตัววิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดได้นะครับ อย่างที่ สอง ก็คืออันนี้จะมี Cruise Control นะครับ คิดดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสี่ เนาะ เรามีอีกออปชันหนึ่งเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับ เป็น Cruise Control ที่สามารถล็อกความเร็วนะครับ โดย fix ความเร็วจากข้างหน้านะครับ โดยเราสามารถดูระยะห่างได้ ถ้าเรากดนะครับ ถ้าเรากด Cruise Control นะ เดี๋ยวผมกด Cruise Control นะครับ มันจะขึ้นคำว่า ready อ่า เดี๋ยวให้กล้องเขาซูมอีกทีหนึ่งนะครับ มันขึ้นคำว่า cruise ready นะครับ เราสามารถปรับระยะห่างนะครับ ลองดูได้ อ่า อันนี้ผมกด ขึ้นเนาะ เราสามารถปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้ ว่าเราต้องการให้ห่างเมื่อไหร่นะครับ มันจะ fix สมมุติเราขับด้วยระยะความเร็ว แปดสิบ นะครับ คันหน้าขับรถประมาณเรา เราจะ fix ระยะห่างนะครับ พอคันหน้าเนี่ยเขาลดความเร็ว รถเราจะลดความเร็วลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พอคันหน้ากลับไปที่ความเร็วเดิม รถเราก็สามารถ เกือบกลับขึ้นไปในในความเร็วที่เป็น Cruise Control ที่เรา fix ไว้ที่ แปดสิบ นะครับ โดยมันจะล็อกไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า หรือ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ให้ความเร็ว Cruise Control Adaptive เนี่ยไม่เกินนั้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วผมได้ใช้บ่อยมากนะครับ อย่างที่ สอง คือดูนะครับ ทั้งหมดเป็นการเปิดไฟฟ้าหมด อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ออปชันเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือ เอ เอฟ เอส ที่ผมบอกก็คือเวลากดเนี่ย อ่าดูตรงนี้เนาะ มันจะเห็นตัวไฟขึ้นเลยถูกไหมครับ ตัวนี้คืออะไรที่ผมบอกเนาะว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยตัวไฟมันจะเลี้ยวหมุนตามเรา ตัวนี้ก็คือตัวเปิด ถังน้ำมันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นออปชันพิเศษสำหรับ AirS คือถ้าเป็นตัวถุงลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถุงลมจริงแต่ผมเปลี่ยนแล้ว ถ้าเป็นตัวถุงลมเนี่ยเวลาเราเรากดให้ถุงลมขึ้นสูงเนี่ยกดตรงนี้นะครับ อ่า โอเค มันสามารถ ทำให้ความสูงของโช้คเนี่ยขึ้นลงได้นะครับ แต่ตอนนี้กดไม่ได้เพราะเราเอาโช้คออกแล้ว แต่ถ้าเป็นโช้คถุงลมได้เนี่ยรถมันจะขึ้นลงชัดเจนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จริง ๆ รถตัวนี้มีไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าโอเค มาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ นะครับ ปรับความความสว่างของจอนะครับ ปรับ ตัวเรือนไมล์นะครับ อย่างที่สองคือตัวนี้นะครับ เป็นตัวปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ โอเค ตัวคอนโซล หลักๆของเขาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมหน้าจอนะครับเซตวันที่ทุกอย่างตัว Info ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะมันเป็นรถนำเข้า ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แยกนะครับ Duo หรือจะแอร์แยกซ้ายขวาก็ได้มีโหมดนะครับ อันนี้ก็คือเปิดตัวแอร์ทั้งหมดนะครับ เลือกอุณหภูมิเนาะ ตัวนี้เนี่ยผมมีการเปลี่ยนตัวจอ Android นะครับ ตัว สิบ นิ้วเนี่ยตัวท็อปสุดใหญ่สุด เดี๋ยวนี้ก็เขาแล้วนะ สามารถเล่นทุกอย่างตามตามสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างที่สอง Shift Lock นี่คืออะไร อ่าเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้เราเลื่อนเกียร์ได้เวลาจอด โอเคไหมครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ อี ซี ที หรือ Snow เนี่ยก็คือตัวเร่งมันจะเร่งให้หัวฉีดเนี่ยทำงานเหมือนเหมือนคล้ายๆทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอนโซลกลางนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้มีแอร์ข้างหลังด้วยนะครับ แต่ออปชันอีกหนึ่งออปชันที่ที่พิเศษสุดๆจริงๆ ก็คือตัวนี้จริงๆเนี่ยมันสามารถ move ได้นะครับ จริงๆ คนไม่รู้เนาะก็เราสามารถกดตรงนี้นะครับ พอเปิดฝาปุ๊บ กดตรงนี้นะดันขึ้นดันลงได้อ่าทำให้ข้างหลังมีพื้นที่ในการนั่งได้สะดวกขึ้น เรามาดูดีกว่าว่าข้างหลังนั่งสบายไหมนะครับ โอเค น้องอิดสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
สบายไหมครับ ความรู้สึก
นั่งสบายนะ ผมว่ามันยืดได้สุดขาดีครับ
โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่มีซันรูฟด้วยนะครับ โอเค น้องอิดครับ ลองถอย ลอง ลองเลื่อนเบาะถอยหลังได้ อยู่บนหัว อ่ะ ถ้าเราเลื่อนเบาะถอยหลังนะครับ เรามีตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงข้างหน้าได้ อ่า มันจะค่อนข้างแยก หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าคนต้องการความสบายนะครับ กดตรงซ้ายบนของไหล่น้องอิดนะครับ กดขึ้น อ่า อ่า ลงให้สุดเลย โอ้โห เป็นไงบ้างครับ รู้สึกสบายไหม
ก็สบายนอนได้เลยครับเนี่ย
ใช่ นอนได้เลยนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นที่นั่ง ห้า ที่นั่งนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถดีกว่า โอเคครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้ผมพามาดูรีวิวแล้วก็ออปชันของตัวเอ่อ Toyota Harrier นะครับ รุ่น RX สามร้อย AirS นะครับ ปี สองพันสี่ เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ จะเห็นเลยว่าออปชันเยอะมากนะครับ เสียงอาจจะไม่ตรงขออภัยด้วยนะครับ พอดีเครื่อง wireless เรามีปัญหานิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับรถซีดานยุโรปหรูๆนะครับ ผมว่าคันนี้คุ้มค่ามาก เพราะราคามือหนึ่งออกมาเกือบ สี่ ล้านนะครับ ตอนนี้ซื้อได้ราคา สาม ล้านกว่านะครับ แถมเรายังมีออปชันพิเศษสำหรับคันนี้นะครับ ใครต้องการเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อผ่อนแบบไม่เสียดอกนะครับ สามารถดาวน์ด้วยเงินแค่ไม่ถึงแสนนะครับ แล้วสามารถผ่อนต่อได้โดยไม่เสียดอก ซื้อรถคันนี้รวมดอกเบ็ดเสร็จไม่ถึง สี่ แสนนะครับ สุดท้ายนี้ใครอยากให้ผมรีวิวรถอะไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบที่ผมรีวิวนะครับ อยากสนับสนุนผมนะ รบกวนฝากกดติดตามนะครับ หรือใครสนใจรถสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง หรือลิงก์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายวันนี้ขอลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ